อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะอยาก Yelzodat นะครับจาก channel Yelzodat นะครับก็เปลี่ยนเซิร์ฟอัดนะครับเพราะว่าพอดีเซิร์ฟ official ที่กลายเป็นเซิร์ฟ official ไปแล้ว แม่งเข้าไม่ได้เลยนะครับ
ใครใครเป็นหัว
ก็ตอน นี่ไงจ่ายเป็นหัวไม่ใช่เหรอนี่ครับตอนนี้เราก็มาเจอกันแล้วนะครับอยู่กันสองคนกันหนึ่งแคะสองคนหยอดกันหนึ่งคนแคะนะครับ
ทำไม มันลุมต่อยสามเขาอะ
ไหนไหนจะดีเหรอชุดก็ไม่มีเยลอะเปิดเลย
เบียร์มาเปิดมา
<laughs> เฮ้ย
เปิด
มันมันเยอะไปเปล่าวะ
ไปเยอะไปเดี๋ยวลุมนะ
หมายถึงแบบว่ามันมันเยอะไปอะเยอะว่า
<laughs>
ไม่รู้อ่ะ
อันแรกที่ได้คือที่ขี่หมูอะแต่อยากรู้จับหมูมาทำอะไรได้นะเฮ้ยมีคนโหดไปไล่ฆ่าพาราซอเอาว่ะวิ่งหนีใหญ่เลย
คุยใครอ่ะ
เฮ้ย ติดหินแล้วหนึ่งติดหินแล้วหนึ่งตายแน่มึงอุ้ย พาราซอจ่าพนมสัตว์อะ
ไป
เฮ้ยบ้านคน
ลง
เทอมนี้ไม่เหมาะกับใจหรอก
<laughs>
<laughs> ใจขี้เกียจซ่อม
เกลียดตรงกันเนี่ย
เอาวะ เอาวะ
เพื่อนเพื่อนไม่อยู่ก็เอาของเพื่อนมาใช้กัน
อ๋อโดโดเพื่อน แทนที่จะโดนคนอื่น
แล้วเอาเอาอันพังเอาไปใส่ไว้ให้เพื่อน
<laughs>
ดีๆเลย
ตัวที่มันอยู่เดียวๆอ่ะ
เดี๋ยวหาก่อนจัดให้ มีหอกกันยังอ่ะ
ไม่มีไม่มีก็ต่อยต่อยจะจับต้องต่อยเลย
อ๋อเหรออ๋ออันนี้เลยเราเออว่าเราไม่ได้ฆ่าเนาะเราเราฆ่ามันก่อนไหมสักแบบฆ่าให้หมดให้เหลือตัวเดียวอย่างเงี้ย
แล้วเราจะฆ่ายังไงให้หมดมันอยู่ติดติดกันเนี่ยนะ
<laughs> เราต้องมีหอกสักพันพันอันอะก็เยอะไป
ดูแถวๆนี้นี่เนี่ยตัวนี้อยู่ตัวเดียวเลย
ไหนไหนแต่จำได้ตรงที่วิ่งผ่านมาแม่งโดโดบานเลย นี่ไงนี่ไงอยู่ตัวเดียวเลยเอาปะ
เบียร์มายัง
มาแล้วเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเหรอ
ปล่อยเลย
มาเปิดเองมา เอาวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่รอเบียร์
คนแค่ผู้ฆ่าสัตว์สายแล้ววะ ไปแล้วลากตรงนี้นะ
ใส่ใส่แล้ว
<laughs> มาวิ่งมาไอ้หนู
เบียร์อยู่ไหนเนี่ยมาต่อยเร็ว
อุ้ยอุ้ย เฮียเฮียตายตายกู
ไกลมาก
หูขาหักเลยอะขาหักเลยอะ
ต่อยแรง ทีเดียวก็เกือบตายแล้วมั้งครับ
เฮียกูตายเลยโอ้โห เกินไปปะวะ มึงทำกับกูเกินไปแล้ว
เฮ้ยรอดรอดรอดแล้วรอดแล้วมันเดินเลยไปแล้ว
เฮ้ยรอด รอดว่ะ รอดว่ะอยู่ดีมันก็เดินเลยไปคืออะไร โอ้ยเลือดแบบว่ากระพริบแบบว่าจอแดงเถือกใครเลือดประสาทกูเนี่ย ขอโทษครับ
เซิร์ฟมันเซิร์ฟมันไม่ lag ไง มันเลยตีเราโดน
เออหรือเปล่า
ถ้าเซิร์ฟมัน lag มันจะตีเราไม่โดน
โอ้แต่ขาหักแบบ
โหแล้วอัพพิษอ่ะอันนี้มันไม่มีเลยคือทีนึงนี่โดนเลย
เยว่านะเรายังไม่ควรไปยุ่งกับมันอะ
ตัวเลยอ่ะ
<laughs> ยกเว้นพวกที่แม่งไม่ตีเราอะวะ
หน้าบ้านหน้าบ้าน เบียร์มาเร็ว
ระวังมันต่อยบ้านนะ
วิ่งเข้าบ้านอย่าวิ่งเข้าบ้าน
เอาเลยปะ
เอาเลยเอาเลย
โหเอาเลยอีกแล้ว
ใครมาวะ
ใครเขามาใครเขาโลนหน้าบ้านวะ
ไม่รู้อะ
อะไรอะไรหน้าบ้านนะ
ต่อยมันไปแล้วสองที มันหันกลับมาเลย
เฮ้ย เออมันพลิกแล้วว่ะ
ต่อยมันสองทีแล้วก็มันจะวนกลับมา
เฮ้ยมันไม่วนอ่ะเยเอาคบเพลิงฟาดอ่ะ
ก็มันไม่อยู่นะ
อุ้ยเฮียตายอีกแล้วกูตายจริงของของจริงทีเนี้ย
ตายใจตาย
อ้าเฮียตายตายจริงไอ้ตัดอย่า
เฮียเลยอะ เบียร์เบียร์เบียร์ เฝ้าศพเฝ้าศพให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นมันมันหยิบของไป
ไม่ตัวใหญ่มันยังช่วยกูอยู่เลย
<laughs>
แต่ศพใจ ใจโดนกินเจ้าแถว
ขอขอขอ ขอขอไฟหน่อย
นี่นี่อยู่ไหนอะ เฮ้ยคนว่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฆ่าทิ้งเลย
ใจที่ฆ่าทิ้งอย่างเดียวเลย
ซ้อมซ้อมผมซ้อมผมซ้อมผมแกล้งผมแกล้งเล่นผมแกล้งเล่นผมไม่ได้ฆ่าจริงหรอก
เฮ้ยขอ ขอยืมท้อนหน่อยขอยืมท้อนหน่อย
ไม่สมใจหายจริงนะเนี่ย
ใครมีท้อนขอยืมท้อนหน่อย
บ้านอยู่ไหนกันน่ะ อ๋อครับสวัสดีครับพอดีผมอัดวิดีโออยู่เนี่ยก็กะจะเอาไป cast เล่นๆฮะ สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับชื่ออะไรเอ่ย เสียงเบามากเลยครับเพราะผมปรับเสียงเกมไว้เบาไม่เป็นไรครับช่างมันเถอะครับเรารู้จักกันแค่นี้ก็พอเนาะ โชคดีครับผม
ตกใจหายจริงนะเนี่ย
ไอ้ขวิดไปไหนวะเนี่ย
เฮียไม่โดนว่ะแต่ปลาหอกใส่แม่ง เซ็งเลยปลาหอกไม่โดน เอาครับเรามาซ้อมวิธีปลาหอกกัน เฮียหอกหลุดมือ
แต่ ปาแม่งเลย มันจะทำอะไร
ชื่ออะไรครับ
ปลาหอกปลาหอกไม่โดนเฮีย
เบล
เฮียปลาหอกไม่โดนวะ
ขอขอขอปลาหน่อยขอปลาหน่อย อยากปลาบ้างอะ
อ่ะ โยนไงอ่ะเอาแป๊บนึงอันนี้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 วิ่งวิ่งวิ่งเก็บเลยแต่เก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวถ่ายไป เอาเลยป้าป้าป้า
ดูนึง
เดี๋ยวไปชวนคุย เฮ้ยนายเล่นกันเป็นแล้วใช่ป่ะเรามาแนะนำให้
คุย
เรามาแนะนำให้ว่าทำไง เนี่ยก็คือเราเราก็ต้องต่อยไม้ต่อยอะไรก่อน เฮ้ยอย่าไปแกล้งเขาสิ โอ้โห โคตรฟอร์มเลย โคตรฟอร์มเลย เฮ้ยจ่ายเก็บดิเออเนี่ยเราก็เราก็ต้องต่อยไม้ใช่ป่ะครับต่อยไม้แล้วก็มันจะมีเดี๋ยวพอเลเวลมันจะ up เรื่อยๆเบียร์เบียร์เดินมาเก็บหอก
ฮะในห้องอยู่ไหน
เบียร์เดินเบียร์เดินมาเก็บหอกเอาไปแทงไดโนเสาร์เร็ว เนี่ยก็เนี่ยครับเก็บเก็บพวกหินพวกนี้ครับที่พื้นเนี่ยหินหินที่พื้นเนี่ยหันมาหันมาทางนี้ดิเนี่ยตรงนี้ครับจะมีหินที่พื้นเห็นป่ะเราก็เก็บเอาไว้เนี่ยเออเก็บเก็บเก็บเนี่ยแล้วก็ตรงนี้เป็นต้นเบอร์รี่ครับเก็บไปก่อนครับเพราะตอนแรกจะไม่มีเนื้อกินใช่ป่ะครับ มันทำให้เราลำบากในการที่แบบจะใช้ชีวิตเพราะมันจะหิวตายได้ง่ายมากนะครับ ครับผมครับ ครับผมโชคโชคดีครับ
ออกปัก ออกปักอยู่ที่ตัวมันอะ
เอาใช่เหรอ
เก็บไม่ได้อะ
อ้าวเก็บที่ตัวมันเหรอ
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
โอ้ไม่เห็นน่ะ ยังไม่เห็นช็อตฮาเลย <laughs> ตรงนี้น้ำตื้นยัง
เตือนเตือน
โกหกปะเนี่ย
ไม่ไม่ ลงได้
ลงได้จริงว่ะแม่งสูง แม่งเฮียเตี้ยเท่าคออยู่เลยอะน้ำอะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยจัด
เบียร์อยู่เอียเอียอยู่ไหนอะ
ถึงบ้านมาแล้วเนี่ย
ลองลองดูว่ามีคนอยู่ป่ะ
น่าจะมีนะ ไฟติดอ่ะ
ถ้ามีงั้นกลับมาก่อนดีกว่า
มีป่าวะ เฮ้ยมาแล้วไหนๆก็มาแล้ว
<laughs> ลองตีลองตีประตูไปเลย
กลัวฉลามอย่างเดียวอย่างอื่นไม่กลัว เฮ้ยได้ได้อุ้ยเฮียโดนว่ะ
โดนโดนอะไร
ชิมหายแล้วตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็ก เล่นแน่ดิ ตาย
นั่นไง
คำสามกายวอริเออร์กายวอริเออร์ วอ
ไอ้เฮีย
เยล ตายตรงนี้ทำไม แล้วก็ลุกคนอื่น
จบเลย เอาครับ
มี
เริ่ม
มีลูกหินยัง
มีแล้วมีแล้วสามสิบหกอัน ค่อยเก็บเพิ่มก็ได้ เอ้าแล้วตัวเมื่อกี้อยู่เดี่ยวๆไปไหนแล้ววะ
ถ้าจะเดินมั่วแล้วแหละ
นี่ไงนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่เอานี่เลยนะ
ยิงเลยยิงเลยยิงแล้ววิ่งยิงแล้ววิ่ง
แน่นอนแน่นอน อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งเร็วจังวะ
แต่วะ
เฮีย
อ้าวไม่ใช่นู้น
ตัวนั้นตัวตัวนั้นข้างบ้านอ่ะ
โอ้ยค้างค้างเฮียโอ้โหตกใจหมด
เออเป็นนักปลาหิน เป็นแก๊งปลาหิน
ยิง ยิงอ้า จนได้เยว เกือบแล้วกูเฮ้ยใครก็ได้
ยิงยิงยิง
ใครก็ได้เอาไปที <laughs>
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
มาแล้วเยวมาแล้วเยวกำลัง comeback โอ้ยเฮียเลือดกระพริบ
โอ้ยไกลจากบ้านไป
เฮ้ยหลับแล้วเว้ยล่วงแล้วเว้ย
ลมแล้ว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเฉียวหน้าไปนิดเดียวเมื่อกี้
อันนี้เบอร์รี่ม่วงใช่ไหมที่
นี่ได้สามข่าวแล้ว
เวลอะไรอ่ะ สิบเก้า <laughs> คืออะไรอ่ะเลเวลอ่ะ
คือพอ
บอกเวลอีก
มันจะบวกเลเวลเขา
ถ้าเกิดเราไอ้นี่เสร็จอะเหรอ
อ่าจะบวกไปเจ็ด
ใช่ใช่
กลายเป็นยี่สิบหกเลยนะ
เหลือหกแล้ว
อะไรวะ
เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันลดลงเรื่อย
อืมถ้าเกิดเรายิ่งจับได้เปอร์เซ็นต์เยอะมันก็จะแบบเพิ่มเวลเยอะอ่ะ ก็เจ๋งดีนะ
ๆใช่
นี่นะครับเราก็มาดูครับ การจับ ไดโนเสาร์ที่ถูกต้องนะฮะ <laughs> อุ้ยเคี้ยค้างค้าง เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเคี้ยวอะไรเนี่ยมึงงาบงาบอะไรวะ ฟันเหลืองอ่ะมึงไม่แปลงอ่ะ เนี่ยร่วงหมดปากกันเนี่ยฟันผุเราอ่ะ
<laughs>
ตายแล้ว
มันหน้าไม่เหลือแล้วอ่ะเออไปข้าง
นี่ถามจริงแรดขนาดนี้แม่ไม่ว่าเหรอเนี่ย นอใหญ่เชียร์
ใครขี่แรปเตอร์ใครขี่เสือวิ่งผ่านไปอะ
ไหนไหน ไหน
ๆมันหากูแล้ว
ไปหาเบียร์เหรอ ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ แอบก่อน
คนขี่ ส่งบ้านล้างอะ
ก็นั่นแหละก็มันอยู่หลังนั้นน่ะคีรัมเซอร์ มันตามหาอยู่เนี่ย
แล้วนี่มันหลบอะไรตรงนี้วะเนี่ย หลบหนีความผิดเหรอ
ใช่ดีว่าผิด
อ่ะ หนีหนีความผิดเหรอ
จะทำเป็นยืนมองก็นะ
โจรไป ไปขโมยเขาเหรอ
เอ้ยแอบเร็วแอบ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  พรางตัวเป็นก้อนหินครับผม <laughs> พรางตัวเป็นก้อนหินมาเยอะโคตรเหมือนไอ้เหี้ย
แอบแอบพวกเรา
<laughs> มาไม่ทันตอนลุกนะครับเห็นแต่ป้าย โอเคครับก็ปลดล็อกไป ก็ลุกขึ้นมาแล้ว สามารถบังคับได้นะครับให้มันตามเราหรือว่าอะไรอย่างนี้นะฮะ กด unclaim เลยป่ะล่ะ กด unclaim
อย่าอย่ากดเลย
<laughs>
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยแม่งผสมพันธุ์กันแล้วเว้ย
<laughs>
เมื่อกี้แม่งเดินมาดมๆไอ้เหี้ย มึงห้าวเลย
จับเรียบร้อยตามเขา
ก็ ผ่านไปด้วยดีนะครับกับตัวแรก ก็เดี๋ยวยังไง ผมขอตัด part ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันใหม่นะครับกับพวกเรานะครับ มีผมมีเบียร์มีเยลนะฮะ ก็ยังไงถ้าเกิดใครชอบ channel ผมหรือคลิปอะไรพวกนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยกันนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะมาจับตัวอะไรเดี๋ยวมารอดูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีหน่อยวะ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ